ธนาคารกรุงไทยนะครับเปิดแคมเปญเงินฝาก Krungthai Next Saving นะครับเงินติดปีกให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.5% ต่อปีนะครับเรียกว่าปลอดภัยถึง 3 อย่างนะสะดวกทำธุรกรรมผ่านช่องทางออนไลน์และสาขาได้ 2. ปลอดภัยไม่ต้องกลัวคู่ฝากหายนะครับหรือโดนปลอมแปลงนะไม่ต้องกลัวเพราะมันอยู่ในระบบแอปพลิเคชันนะครับ 3. ง่ายๆไม่ต้องพกสมุดคู่ฝากเพียงแค่พกมือถือซึ่งคุณพกกันอยู่แล้วล่ะนะครับก็สามารถที่จะโอนนะครับรับโอนได้ง่ายๆสะดวกง่ายๆนะครับไปดูรายละเอียดกันดีกว่าจุดเด่นของผลิตภัณฑ์นะครับอัตราเงินฝากสูงสุดถึง 1.5% ต่อปีนะครับสำหรับวงเงินฝากส่วนที่ไม่เกิน1ล้านบาทที่เปิดผ่าน Krungthai Next Application นะครับสะดวกง่ายๆทำธุรกรรมเงินฝากดอกเบี้ยสูงได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์แล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมการเปิดบัญชีนะครับบัญชีเงินฝาก Krungthai Next Saving ผ่านช่องทาง Krungthai Next Application สมัครง่ายๆทำธุรกรรมได้ผ่านช่องทางออนไลน์นะครับโดยวงเงินนะเงินฝากส่วนที่ไม่เกิน1ล้านบาทนะครับให้อัตราดอกเบี้ย 1.5% แต่ถ้าเกิดคุณฝากมากกว่า1ล้านบาทนะครับส่วนต่างของ1ล้านนะ ได้ 0.55% นะครับกรณีเปิดบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยสูง Krungthai Next Saving ผ่านทุกช่องทางของธนาคารที่ไม่ใช่ Krungthai Next Application รับอัตราดอกเบี้ย 0.55% ต่อปีรายละเอียดและเงื่อนไขนะครับสมัครง่ายๆไม่ยุ่งยากกรณีลูกค้าที่เปิดบัญชีใหม่ผ่าน Krungthai Next Application ตั้งแต่ 7 กรกฎาคม 2563 เป็นต้นไปนะครับเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์แบบไม่มีสมุดคู่ฝากรับฝากลูกค้าบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปที่เปิดบัญชีใหม่ผ่าน Krungthai Next Application ตั้งแต่ 7 กรกฎาคม 63 เป็นต้นไป ไม่สามารถเปิดบัญชีร่วมได้นะครับผู้ฝากต้องสมัครใช้บริการ Krungthai Next Application โดยตกลงยินยอมปฏิบัติตามข้อตกลงและเงื่อนไขการให้บริการของ Krungthai Next Application ตามที่ธนาคารกำหนดเปิดบัญชีผ่าน Krungthai Next Application ได้สูงสุด 1 บัญชีจ่ายดอกเบี้ยปีละ 2 ครั้งมิถุนายนและธันวาคมอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดไว้กรณีเปิดบัญชีผ่านทุกช่องทางของธนาคารยกเว้น Krungthai Next นะครับ เป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์แบบไม่มีสมุดคู่ฝากรับฝากลูกค้าบุคคลธรรมดาอายุ 15 ปีขึ้นไป เปิดบัญชีเงินฝากผ่านทุกช่องทางของธนาคารยกเว้นการเปิดบัญชีผ่าน Krungthai Next Application ไม่สามารถเปิดบัญชีร่วมได้ ผู้ฝากต้องสมัครใช้บริการ Krungthai Next Application โดยยินยอมตกลงนะครับ ปฏิบัติตามเงื่อนไขและ ตกลงและเงื่อนไขการให้บริการนะครับของ Krungthai Next Application ตามที่ธนาคารกำหนดจ่ายดอกเบี้ยปีละ 2 ครั้งนะครับมิถุนายนและธันวาคมเหมือนกัน สามารถดาวน์โหลด Krungthai Next นะครับเพื่อเปิดบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยสูง Krungthai Next Saving ได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ iOS และ Android นะครับสแกน QR Code ได้เลย คุณสมบัติผู้ลงทะเบียนนะครับ แน่นอนสัญชาติไทยนะครับอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปไม่มีรายชื่ออยู่ใน Thailand นะครับ /UN นะมีบัญชีกรุงไทยนะครับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์หรือบัญชีกระแสรายวันก็ได้แล้วก็ Krungthai Next นะครับลงทะเบียนผ่าน Krungthai Next เท่านั้นนะผ่านแอปนี้เท่านั้นนะลงได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย การยืนยันตัวตนเปิดบัญชีออนไลน์ NDID นะครับสำหรับลูกค้าใหม่ กดเริ่มใช้งานนะครับ เสร็จแล้วเลือกเปิดบัญชีเลือกเปิดด้วยบริการ NDID นะครับ กดเลือกนะครับตรงนี้ เลือกผู้ให้บริการที่เคยลงทะเบียนบริการ NDID หรือเลือกผู้ให้บริการเพื่อลงทะเบียน 4. ทำรายการยืนยันตัวตนที่ธนาคารให้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเลยเปิดบัญชีกรุงไทยสำเร็จแล้ว ในกรณีลูกค้าที่มีบัญชีกรุงไทยนะครับและลงทะเบียนผ่าน NDID ผ่าน Krungthai Next นะครับ 1. ล็อกอินเข้า Krungthai Next นะครับผูกบัญชีที่สาขาที่มีระบบงานนะครับ e-solution นะครับทุกสาขา เสร็จแล้วเลือกบริการ NDID นะครับเลือกเมนูนี้ อ่านรายละเอียดเงื่อนไขข้อตกลงต่างๆนะครับกดติ๊กยอมรับนะครับ เสร็จแล้วกรอกข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลที่อยู่นะ ใส่พินนะครับใส่รหัสพิน OTP ไปเพื่อยืนยันการลงทะเบียนก็เป็นอัน เสร็จสิ้น เปิดบัญชีธนาคารอื่นๆผ่านแอปพลิเคชันและให้ธนาคารกรุงไทยเป็นผู้ยืนยันตัวตนผ่าน NDID นะครับวิธีการ เปิดบัญชีออนไลน์ของธนาคารอื่นๆผ่าน NDID โดยเลือกธนาคารกรุงไทยเป็นผู้ยืนยันตัวตนนะครับ เลือกยืนยันตัวตนที่เมนูบริการ NDID นะครับด้วยการเปรียบเทียบใบหน้าผ่าน Krungthai Next ส่งข้อมูลลูกค้าให้ธนาคารที่ขอยืนยันตัวตนนะครับ เปิดแอปพลิเคชันของธนาคารที่ต้องการเปิดบัญชีและดำเนินการเปิดบัญชีต่อนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนั่นเองนะ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคาร ปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด 1 บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง 1 อุปกรณ์ต่อ 1 ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันนี้ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น